ที่พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงกล่าวไว้ในมงคลสูตร38ประการว่า กาลโวจะนิวาโตจะเอตัมมังคลุปตมัง ความเคารพหนึ่งความอ่อนน้อมหนึ่งนี้เป็นมงคลอันสูงสุด โดยเฉพาะการที่พวกเราได้มาทำคารวะในวันนี้นั้น ก็เป็นการรักษาอริยประเพณี คือประเพณีที่ครูบาอาจารย์นับตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้วที่นำพาประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมา เมื่อถึงการเข้าพรรษาก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่า พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ได้รวมมาอยู่จำพรรษาณอาวาสใดอาวาสหนึ่ง ก็อยู่ด้วยความอบอุ่นหนาแน่นก็เป็นโอกาสที่จะมุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติ ร่วมกันหากมีอะไรมีข้ออรรถข้อธรรมสงสัยในข้ออรรถข้อธรรมก็ได้สนทนาปราศัยกัน เมื่อมีความรู้ความเชื่อความเข้าใจในธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็มุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติ ก็เลยเป็นโอกาส ให้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ได้รวบรวมได้ชักชวนคณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทั้งหลาย ว่าท่านใดที่มีความสะดวกเราก็ไปตามสำนักครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรามีความเคารพ เราก็ไปกราบไปถวายสักการะท่านไปแสดงออกถึงความเคารพถึงความอ่อนน้อมที่มีต่อองค์ท่าน อันนี้เลยย่อมเป็นเสน่ห์ของพวกเราท่านทั้งหลายอย่างแท้จริงเพราะความเป็นผู้น้อยเมื่อแสดงออกต่อความเคารพต่อความอ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ย่อมได้รับความเมตตาได้รับความ รักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นการรักษาอริยประเพณีสืบต่อกันมาของครูบาอาจารย์จนกระทั่งต่อไปจนถึงอนุชนรุ่นหลังคือลูกหลานของเราสืบต่อไปก็จะประพฤติปฏิบัติแต่แบบอย่างของพวกเราสืบต่อไป และการที่พวกเราได้มีโอกาสในการเข้าพรรษาที่เราได้โอกาสไปตามสำนักครูบาอาจารย์ ไปกราบไปคารวะถวายสักการะเครื่องสักการะต่างๆทั้งหลายต่อครูบาอาจารย์ก็เป็นโอกาสที่พวกเราได้ยินได้ฟังข้ออรรถข้อธรรมหรือได้รับโอวาทจากครูบาอาจารย์เพื่อจะน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติอบรมกายวาจาใจของตนในพรรษา ก็นับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นการที่พวกเราได้มีโอกาสรักษาชีวิตของเรามา จนถึงปัจจุบันนี้นั้น ก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งเพราะการรักษาสิ่งที่รักษาได้โดยยากก็คือการรักษาชีวิตการรักษาสุขภาพซึ่งเป็นของเปราะบางอย่างยิ่ง ผู้คนมากมายไก่กองต้องล้มหายตายจากไปก่อนถึงวันสำคัญเช่นนี้ หรือแม้จะรักษาชีวิตของตนมาได้ก็ตามแต่ก็ไม่สามารถรักษาสุขภาพของตนมาต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอ่อนๆแอดๆต่างๆนานามากมายไก่กองแต่พวกเราไม่เป็นอย่างนั้นพวกเราสามารถรักษาชีวิตรักษาสุขภาพร่างกายของเราซึ่งเป็นสิ่งที่เปราะบางเป็นของที่รักษาได้ด้วยยากแต่เราก็รักษามาได้จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้แล้วเมื่อเรามีรักษามาได้ที่พวกเราก็ได้แสดงออกถึงความไม่ประมาทในชีวิตของพวกเราเองเราก็ยังกระตือรือร้นที่จะไปตามสำนักครูบาอาจารย์ต่างๆเพื่อไปสาะแสวงหาโอวาทธรรมะจากครูบาอาจารย์เพื่อจะน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติอบรมลงไปที่จิตที่ใจของเราเอง เพราะชีวิตของพวกเรานั้นเราจะได้ความสุขได้อย่างแท้จริงก็เพราะใจจิตใจของเรามีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงส่วนภายนอกของพวกเรานั้นจะมีมากมายไก่กองขนาดไหนในด้านวัตถุต่างๆทั้งหลายอันที่พวกเราขวนขวายแสวงหามาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นเพียงเครื่องหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ร่างกายปากท้องของเราหรือเป็นหลักประกันในชีวิตของเราว่าเราจะดำเนินชีวิตไปอีกยาวนานขนาดไหนเราก็มีกินมีอยู่มีใช้มีจ่าย ในการดำรงชีวิตไปแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็มีความสำคัญให้เราเป็นที่พึ่งของพวกเราได้เพียงแค่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่เท่านั้นแต่เมื่อหมดลมหายใจเข้าออกแล้วมันก็หมดความหมายซึ่งกันและกันไป แต่สิ่งที่เราขวนขวายแสวงหามาก็คือธรรมะที่เกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติของพวกเราเองจะรวมเข้าสู่จิตสู่ใจของพวกเรา ธรรมะนั้นจะเป็นที่พึ่งของพวกเราได้อย่างแท้จริงได้อย่างถาวรมั่นคง เพราะว่าจิตใจเป็นของไม่ตายเมื่อเราปฏิบัติธรรมมีธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจแล้วธรรมนั้นก็เป็นที่พึ่งของจิตใจเราตลอดไป แม้จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไปข้างหน้าก็จะเป็นภพที่ดีคติที่งามตลอดไป เพราะฉะนั้น การที่พวกเราได้พากันขวนขวายแสวงหาธรรมด้วยการหมั่นในการศึกษาได้โดยการได้ยินได้ฟังไปฟังจากครูบาอาจารย์จากนั้นเราก็นำมาคิดพิจารณาไต่ตองด้วยความแยบคายเมื่อเราได้กุศโลบายในการประพฤติปฏิบัติที่เกิดขึ้นมาจากการฟังจากการได้เห็นได้ยินจากการได้คิดอ่านไต่ตองของเราเองเราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจของเราเองภายนอกต่างๆนานาที่เป็นบุญเป็นกุศลพวกเราก็ได้ทำมาอยู่เป็นเนืองนิดแล้วไม่ว่าจะการให้ทานการรักษาศีลการกระทำคุณงามความดีต่างๆทั้งหลาย เราก็ได้ทำมาเป็นประจำในชีวิตของพวกเราอยู่ตลอดด้วยกันทุกท่านทุกคนในความเป็นชาวพุทธของพวกเรา แต่การอบรมจิตอบรมใจของเรานี่แหละเราจะต้องทำให้ได้สม่ำเสมอ การอบรมจิตอบรมใจหากเราได้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแล้วมันก็เป็นความคุ้นเคยขึ้นมาในจิตในใจของเราเมื่อเรา มีความคุ้นเคยในการประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจของเราเองแล้วการอบรมจิตอบรมใจของเราก็เป็นของที่ไม่ยาก เพราะจิตใจของเราถ้าหากไม่ได้รับการอบรมแล้วมันมีแต่เพ่นพ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับความนึกคิดปรุงแต่งก็เอาอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นฝั่งยินดีหรือยินร้ายเข้ามาครอบงำจิตใจของพวกเราเองให้กุ้มอกกุ้มใจให้วิตกกังวลให้ฟุ้งซ่านหงุดหงิดกระวังรำคาญเล่าร้อนทุรนทุรายอะไรต่างๆมากมายไก่กองสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากความนึกคิดปรุงแต่งของเราเองแล้วก็เกิดเป็นความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจแห่งโมหะความลุ่มหลงเพราะฉะนั้น การปล่อยปละละเลยจิตใจของเราให้ฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายอยู่ตลอดเวลานั้นไม่เป็นมงคลไม่เป็นประโยชน์แก่นสารสาระต่อเราเลยเราจึงควรอย่างยิ่งที่จะมาอบรม มาชำระสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้เบาบางจางออกไปจากจิตจากใจของเราถ้าหากอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายมาจางออกไปจากจิตจากใจของเราจากการครอบงำจิตใจของเราแล้วนั่นแหละเราจะสัมผัสกับความเบิกบานความผ่องใสของจิตดวงนี้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น ความเบิกบานความผ่องใสจะเกิดขึ้นมาภายในจิตในใจของเราเพราะมีการอบรมจิตอบรมใจโดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจของเราเองทำความสงบให้เกิดขึ้นมีขึ้นภายในจิตในใจของเรา โดยเมื่อเราจะปรารถนาความสงบภายในจิตในใจของเราเราก็ต้องยกเอาบทธรรมมาให้จิตยึดไว้เช่นเราจะยกเอาคำบริกรรมบอกพุทโธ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 ขึ้นมาเป็นหลักยึดของจิตเพราะจิตมันอยู่เฉพาะตัวของมันเองไม่ได้มันต้องเกาะเกี่ยวกับอารมณ์เรื่องราวอันใดอันหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเว้นแต่นอนหลับเท่านั้นแหละ แต่นอนเนี่ยบางทีนอนหลับแล้วมันยังไม่ปล่อยวางมันจะไปฝันเอาต่างๆนานานี่แหละเป็นธรรมชาติของจิตที่มันอยู่โดยเฉพาะตัวเองของมันไม่ได้ เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วเราต้องการให้มันอยู่ ด้วยความสงบเราก็ต้องยกเอาบทธรรมมาให้จิตยึดเพื่อไม่ให้มันแส่สายออกไปเกาะเกี่ยวกับความนึกคิดปรุงแต่งอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลาย อันเป็นความเคยชินคุ้นเคยภายในจิตในใจดวงนี้โดยเฉพาะในวัดป่าเราครูบาอาจารย์ท่านก็เน้นลงไปว่าการยกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธพุทโธนี่แหละเป็นความเหมาะสมที่สุด แล้วก็ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติโดยการยกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธพุทโธมากำกับจิตมาเป็นหลักยึดของจิตก็ล้วนแต่ได้ผลมีความเบิกบานความผ่องใสจนกระทั่งถึงความสงบ ได้มากมายไก่กองมาแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราก็ควรจะตั้งความเชื่อมั่นลงไปในคำบริกรรมแล้วก็มุ่งเน้นลงไปอยู่กับคำบริกรรม น้อยๆเราจะอยู่ในบ้านอยู่ในวัดอยู่ในป่าอยู่ในเมืองที่ไหนก็ตามให้เรายกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธพุทโธไปแนบสนิทอยู่กับจิตอยู่อย่างสม่ำเสมอให้ได้มากที่สุดในวันหนึ่งวันหนึ่งของพวกเราและให้เป็นประจำทุกวันทุกวันไป ถ้าจิตมันมีหลักยึดไว้มีคำบริกรรมแนบสนิทอยู่กับจิตโดยความมีสติกำกับจิตคือมีความระมัดระวังรักษาจิตควบคุมจิตให้อยู่กับคำบริกรรมของพุทโธพุทโธเราจะสัมผัสรับทราบถึงคำบริกรรมของพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่องเมื่อจิตอยู่กับคำบริกรรมของพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนแล้ว เชื่อเถิดว่าจิตนั้นจะมีความละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปความละเอียดของจิตเราก็จะสัมผัสถึงความเบิกบานถึงความผ่องใสถึงความเบาถึงความสบายอกสบายใจที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจแทนที่อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่เคยครอบงำจิตใจมาแต่ไหนแต่ไรมานั่นแหละเราจะเห็นคุณค่าของการภาวนาเมื่อเรามาภาวนาเราจะสัมผัสถึงความเบาถึงความสบายอกสบายใจชนิดที่เราไม่เคยสัมผัสมาแต่เก่าก่อนเมื่อจิตใจที่มีความเบิกบานความผ่องใสความเบาความสบายอกสบายใจเราจะไปเกี่ยวข้องเราจะไปทำงานทำการเกี่ยวข้องกับผู้คนเราก็จะเกี่ยวข้องทำได้ด้วยความสบายอกสบายใจทำด้วยความเบิกบานความผ่องใสเพราะฉะนั้นจิตต่างๆทั้งหลายที่เราทำถ้ามีพื้นฐานของใจที่เบิกบานที่ผ่องความผ่องใสแล้วการทำอะไรก็มีความสำเร็จก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดอย่างแน่นอนโดยเฉพาะพวกเราชาวบ้านโพนชาวกาฬสินธุ์นั้นแหละเราก็อยู่กับครูบาอาจารย์มานานมนานเนแล้ว เราก็อยู่ใกล้วัดอยู่ข้างวัดเราก็มีโอกาสเข้ามาในวัดอยู่เป็นประจำแล้ว เราก็เข้ามาเราก็ต้องตั้งจุดมุ่งหมายของเราว่าเราเข้ามาในวัดเราเข้ามาเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมเราเข้ามาเพื่อแสวงหาบุญเราเข้ามาเพื่อสะสมบุญเพราะการสะสมบุญการแสวงหาบุญการสร้างบุญนั่นแหละจะเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งดังในมงคลสูตร38ประการที่ท่านกล่าวไว้ว่าบุเบกตะบุญญาตาเอตมังกรุมุตตมังการได้สั่งสมบุญไว้เป็นมงคลอันสูงสุดเพราะการกระทำของพวกเรานั่นแหละจะเป็นการสั่งสมบุญไว้ให้เป็นที่พึ่งภายในจิตในใจของเราได้อย่างแท้จริงเมื่อจิตใจดวงใดที่มีบุญเป็นที่พึ่งแล้ว มีได้บรรจุบุญเข้าสู่จิตสู่ใจแล้วเชื่อเถอะว่าจิตใจดวงนั้นมีแต่ความเบิกบานมีความผ่องใสชีวิตของพวกเราถ้าหากจิตใจมีความเบิกบานความผ่องใสเราจะดำรงชีวิตอีกยาวนานขนาดไหนก็ตามเถอะชีวิตของเราล้วนแต่มีคุณค่า มีแก่นสารสาระอย่างแน่นอนเพราะธรรมะนั้นเนี่ยที่มีอยู่ภายในจิตในใจจะนำพาพวกเราไปประพฤติปฏิบัติตามเส้นทางแห่งบุญก็เลยเป็นการมีโอกาสในการสั่งสมบุญไปเรื่อยๆก่อนที่ธาตุขันธ์ร่างกายจะถึงวาระสุดท้ายคือความแตกดับก็เป็นโอกาสให้พวกเรามีโอกาสได้สั่งสมบุญไปเรื่อยๆไปกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของธาตุขันธ์ร่างกายเราก็ได้สั่งสมไว้มากมายไก่กองอาจบางท่านบางคนอาจจะสั่งสมจนกระทั่งอบรมจิตอบรมใจไปถึงซึ่งความพ้นทุกข์ได้ก็อาจเป็นไปได้เมื่อมีบารมีเก่ามาหนุนส่งด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรามีโอกาสอย่างนี้แล้วพวกเราก็พากันขวนขวาย ตั้งอกตั้งใจที่จะน้อมนำเอาธรรมะทั้งหลายไปประพฤติปฏิบัติที่เกิดขึ้นมาจากการได้ยินได้ฟังจากการได้เห็นครูบาอาจารย์ มาประพฤติปฏิบัติเราก็น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะอยู่ในบ้านอยู่ในวัดขอให้มีการปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอเถอะแล้วพวกเราจะสัมผัสกับความสุขความเจริญได้อย่างแท้จริงก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติด้วยกันทุกท่านทุกคน เอาดีแล้ว